ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ ในคลิปนี้ครับเรามาติดตามนะครับกับ challenge ไม่เติมไม่สุ่ม ใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียวจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผม อี พี นี้นะครับผมได้นักเตะใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเป็นร่าง Robert Lewandowski show time นะครับผมก็ถูกล็อกไว้ตั้งนานนะครับผมเป็นที่ฮือฮานะครับหลายคนก็รอมานานมากนะครับผมต้องไปเล่นถึง สี่สิบ ด่านเลยครับกว่าจะได้นะครับแล้วก็มีการล็อกไว้หลายสัปดาห์เลยครับผม อี พี นี้นะครับเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อเราเอาไปลงสนามจริงนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูในสนามนะครับผมเรามาดูประวัติล่าสุดนะครับผมผลงานต่างๆนะครับของ Robert Lewandowski กันก่อนแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error วันนี้เรามาพูดถึงประวัติผลงานล่าสุดของ Robert Lewandowski นักเตะระดับตำนานที่ยังคงส่องประกาย แม้อายุใกล้ สี่สิบ แล้ว เลวันดอฟสกี้ ณ ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี ยังคงค้าแข้งให้กับสโมสรบาร์เซโลนาในสเปน ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก นี้ เขาได้รับบทบาทตัวสำรองบางเกม และลงสนามรวมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นาทีในลาลีกาจาก ห้า นัด และยิงไปได้ สาม ประตู ตัวเลขไม่สูงมาก แต่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการใช้งานได้ทุกเวลา หนึ่งในแมตช์ที่โดดเด่น คือเกมที่บาร์เซโลนาพลิกชนะเรอัลโซเซียดัด สองหนึ่ง เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยการยิงประตูช่วงท้ายเกมของเลวันดอฟสกี้ นับเป็นการแสดงให้เห็นว่ายังมีความคมอยู่ในตัวเขา ในส่วนของทีมชาติ โปแลนด์ เขาเคยถูกปลดจากตำแหน่งกัปตัน และประกาศว่าจะเลิกเล่นให้ทีมชาติในช่วงที่โค้ชมิเชลโพรเบสยังอยู่ เนื่องจากความไว้วางใจที่หายไป แต่หลังจากโค้ชคนดังกล่าวลาออก มีข่าวลือถึงการกลับมาของเขาในทีมชาติโปแลนด์อีกครั้ง ถ้าเรามองย้อนกลับไป ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นฤดูกาลทองของเขากับบาร์เซโลนา ยิงประตูจนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีก และถ้วยโคปาเดลเร และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่ยิงครับ หนึ่งร้อย ประตูให้กับบาร์เซโลนา แม้ว่าณวันนี้เขาอาจไม่ได้ถูกใช้งานเต็มเวลาเหมือนสมัยรุ่งเรือง แต่เลวันดอฟสกี้ยังคงเป็นอาวุธสำรองที่พร้อมส่งผลต่อเกมเมื่อถูกส่งลงสนาม และสัญญาล่าสุดกับทีมชาติ แสดงให้เห็นว่าเขายังมีใจ และยังเหลือเรื่องราวให้เล่าอีกมาก ถ้าคุณชอบคลิปแนวสรุปชีวิตนักเตะ หรืออยากให้ผมทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับช่วงเวลาชีวิตของเลวันดอฟสกี้บอกได้เลยในคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับประวัติคร่าวๆนะครับ ผลงานต่างๆของ Robert Lewandowski นะครับผมอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมว่าเราต้องเล่นนะครับถึง สี่สิบ ด่านกว่าจะได้นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นรอบเดียว สี่สิบ รวดเลยไม่ใช่นะครับ ก็จะมีการล็อกเอาไว้นะครับผมเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็นเดือนเหมือนกันครับร่วมเดือนกว่าจะได้ร่างนี้มานะครับเลือดตาแทบกระเด็นเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับสายฟรี พันเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูร่างของ Robert Lewandowski นะครับมาดูร่างต่างๆที่ผมยังไม่ได้สุ่มกันบ้างแล้วกันนะครับมาดูกันครับว่าผมจะสุ่มได้ตัวไหนครับผมก็ยังเหลือการ์ดเขียวมาใหม่นะครับก็จะเป็น พี โอ ที ดับเบิลยู ล่าสุดนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงไหนเอ่ยวิ่งเลยไปตรงนี้เองนะครับผมเนี่ย มาดูกันครับว่าผมจะได้ตัวไหนนะครับมาเพิ่มกับ ไอ ดี นี้นะครับผมไม่เติมไม่สุ่มใช้แต่ตัวฟรีอย่างเดียวจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผมโอ้โหครับผมได้เป็นตัวใหม่ครับที่ทางโคนามิได้โปรโมทในตามโซเชียลต่างๆนะครับ ที่จะเป็นร่างเงานะครับส่วนสูงสองร้อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นนักเตะคนนี้นี่เองนะครับผม อ่านไม่ออกครับผมชื่อว่าพอล พอลเอ่อ พอลอะไรอะ <laughs> เรียกว่าพอลแล้วกันนะครับผมโอเคครับตอนนี้ ไอ ดี ไก่นะครับ พี่โดบิ๊กไทม์ของเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับได้อ่ากองทัพนักเตะมาเพิ่มอีกเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้ววันนี้เราได้มาดูกันแน่นอนครับกับ Robert Lewandowski นะครับลองเอาไปเล่นดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับร่างนี้ที่คนรอคอยมานานแสนนานเหลือเกินนะครับผมยินดีกับสายฟรีทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับมิตรรักนักเตะที่ชอบเล่นเกม eFootball กันทุกคนด้วยเลยกันนะครับผมแฟนๆ eFootball ครับผมตบมือให้พี่โคหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นสไตล์ Target Man นะครับผมส่วนสูง สองร้อยหนึ่ง นะครับผมโคตรจะสูงเลยนะครับผมเป็นเทรนด์ซูเปอร์ลีกนั่นเองนะครับผมพอลอูนูอาชูนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับจบสกอร์นะครับแปดสิบเก้าเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ heading นะครับให้มาถึงเก้าสิบสองเลยนะครับผม speed อยู่ที่แปดสิบครับ acceleration เจ็ดสิบห้านะครับพลังการเตะแปดสิบเจ็ดครับ jumping เก้าสิบสองแล้วก็การเข้าปะทะครับเก้าสิบห้านะครับโคตรแข็งเลยนะครับผม skill มี heading long range curler long range shooting aerobic finishing heel trick first time shot นะครับผมโอ้ skill มีเยอะอ่านไม่ทันเลยครับผม แล้วก็ยังมีครับผม one touch pass ได้ด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ Fighting Spirit ก็ใส่มาให้ด้วยนะครับผมเรามาดูพระเอกของเราเลยนะครับผม Robert Lewandowski ครับเรามาดูค่าพลังไส้ในกันบ้างว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเริ่มต้นนะครับผมถ้าเราจะอัพแบบปกติ auto นะครับก็จะอยู่ที่ overall หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมเรามาดูค่าพลังแบบ overall ก่อนเลยกันครับว่าไปที่ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับก็เป็นอายุปัจจุบันเลยนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็น highlight show time นะครับผมสเปน Spanish League นะครับผม เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมเป็นแคมเปญพิเศษนะครับกิจกรรม เก้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนั่นเองครับผม Attack Awareness เก้าสิบสี่ นะครับผม Ball Control แปดสิบสาม ครับ Dribble แปดสิบเอ็ด ครับ Tight Possession แปดสิบสอง นะฮะ จ่ายบอลไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ถูๆไถ่ๆได้นะครับ Finishing เก้าสิบสอง ครับ จบสกอร์โคตรสวยนะครับผม แล้วก็ speed อยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับ Acceleration แปดสิบแปด นะครับ Kicking Power แปดสิบแปด นะครับผม Jumping แปดสิบเอ็ด การเข้าปะทะก็ใช้ได้อยู่ครับ แปดสิบห้า นะครับ อยู่ที่ แปดสิบ สีเขียวครับผมประมาณนี้ครับผม ส่วนการใช้เท้าที่ไม่ถนัดก็จะเป็นการใช้แบบ High นั่นเองนะครับ ใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับ booster เม็ดแรกให้มาเป็น Offense Creator นะครับผมเพิ่ม Awareness Ball Control Low Pass แล้วก็ Kicking Power นะครับผม ส่วนสกิลที่มีให้นะครับก็มี Heading นะครับ Long Range Curler Long Range Shooting Aerobic Finishing Heel Trick First Time Shot นะครับ สกิลพิเศษ Phenomenal Finishing นะครับผม One Touch Pass Outside Curler แล้วครับ แล้วก็สกิลยิงจุดโทษนะครับผม เอาละครับก็ฝอยไส้ในไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปเพิ่มสกิลนะครับ มีอยู่ สิบ สกิลอ่า booster ก่อนแล้วกันอ่า booster โอ้ยังไม่ได้ครับผม ขอดีๆหน่อยอ่ะโอเค Agility ใช้ได้อยู่ครับ มาดูกันครับว่าจะเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะ Agility นะครับก็จะเพิ่มความเร็ว Speed Acceleration หรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็จะได้ Speed Acceleration เป็นเท่าไหร่เอ่ยอ่า Acceleration อยู่ที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ Speed แปดสิบสาม นะครับ Kicking Power ไม่เพิ่มนะครับผม เอาละก็ใช้เป็น booster นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไม่พร้อมครับก่อนจะไปเตะนะครับ ใส่รองเท้าบูทอ่ารองเท้าสตาร์ทให้เขาหน่อยนะ ใส่สกิลหน่อยครับ มีอยู่กี่สกิลเอ่ยที่เหลือ โอ้โห เยอะมากครับ มีสองสกิลครับลองสุ่มหน่อยฮะ โอ้โห ซ้ำครับผม เหลืออันหนึ่งครับ ได้ไหม One Touch Pass ก็ไม่ได้อีกสกิลซ้ำครับผม <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ก็ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วครับผม Overall เต็มที่ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Robert Lewandowski ครับ show time ร่างแจกฟรีนะครับ แคมเปญ เก้าร้อย ล้านดาวน์โหลดโหลดโหลดที่ทุกคนรอคอยครับผม แผนที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง นะครับ long ball counter นะครับ ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ร่างนี้จะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับ สมกับการรอคอยที่แสนยาวนานหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ ก็จะลองพากไปเรื่อยนะครับ ตามเหตุการณ์นะ ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการตัด highlight เท่าไหร่นะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ คืออยากให้ดูเต็มทั้งเกมนะเพื่อนๆ จะได้ค่อยๆดูไปด้วยครับ ดูวิธีการเล่นแนวการเล่นด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าแบบ การเล่นจริงเป็นยังไงครับผมไม่ใช่แบบมาถึงก็ยิงตู้มยิงตู้มนะครับรีวิวเวอร์เกินไปนะครับ อันนี้ก็คือรีวิวแบบเล่นจริง เต็มๆไปเลยครับเพื่อนๆอาจจะมีการตัดจังหวะที่ไม่จำเป็นบ้างนะครับผม เพื่อเป็นการประหยัดเวลานั่นเองนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆครับสนุกกับการดูด้วยนะครับผม อาจจะมีการฝอยไปบ้างขี้โม้ไปบ้างครับตอนนี้หลุดไปแล้วครับผม Robert Lewandowski แล้วลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่เหลือครับผมนี่ฮะการจบสกอร์ที่เก้าสิบสองครับผมโอ้โหได้แล้วครับหนึ่งลูกครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับผมเก็บแต้มไปก่อนนะครับหนึ่งประตูแรกจาก Robert Lewandowski นั่นเองฮะ ทีมตรงข้ามก็พยายามที่จะตีเสมอไม้ได้นะครับ ก็พยายามทำการ press นะครับ กดดันฝั่งเราเรื่อยๆครับเราก็ต้องอ่านเกมนะครับจังหวะนี้ครับแย่งมาได้แล้วครับผมโอ้โหจ่ายพลาดครับเพื่อนๆนี่ฮะ มันก็มีจังหวะจ่ายพลาดกันบ้างครับผมแต่ก็ยังเซฟได้ครับผู้รักษาประตูช่วยเอาไว้อีกแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้รักษาป้อมปราการนะครับเป็นผู้เสียสละนะครับผมไม่ให้ใครทำประตูได้นะครับผมเขายืนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ ตรงประตูนะครับเฝ้าประตูเนี่ย ในช่วงจังหวะที่โกว่างๆก็อาจจะนั่งดูช่อง Blitz Error อยู่ก็เป็นได้นะครับผม <laughs> และจังหวะนี้ริชชี่ส่งมาให้ที่อีเดนฮาซาอีเดนฮาซาเปิดไปที่เลวานแล้วก็อือหือม้วนม้วนม้วนแล้วก็ปั่นโอ้โหชนเสาครับหลวงพี่เสาช่วยเอาไว้ครับผม เกือบเข้าเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามี skill Phenomenal Finishing เนี่ยนะครับผมการจบสกอร์ทุกท่วงท่านะครับผม ดีนะที่หลวงพี่เสาช่วยไว้ก่อนนะครับผมและลูกนี้ก็เฉียวเสาไปเช่นกันนะครับผม เอ้าลูกโทษเฉยเลยเพื่อนๆมองไม่ทันเกิดอะไรขึ้น ฝั่งเราฟาวครับเพื่อนๆโอ้โหอย่างนี้ก็เสียประตูสิ โอ้โหพลาดเลยครับเพื่อนๆจากการทำประตูของ เอ็มบัปเป้บึ้มโอ้โหนั่นไงว่าแล้วครับผม ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตีเสมอมาแล้วครับผมด้วยการ ยิงจุดโทษนั่นเองนะฮะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมอ่ะไปกันต่อครับมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับ เลวานดอฟสกี้จะยิงได้เพิ่มหรือเปล่าครับผมและจังหวะนี้ชิงไปที่ราอูลราอูลวิ่งเบียดนะครับผมยังไม่ทันนะผม ราอูล เนี่ย โอ้ตอนนี้ก็ยังพยายามแย่งอยู่ครับยังแย่งไม่ได้ครับผม ฝั่งตรงข้ามครองบอลได้ดีอยู่ครับตอนนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้รู้สึกว่าพลิ้วจังเลยนะ ส่วนตัวผมเล่นปีกไม่เป็นเลยครับเอ็มบัปเป้นะผมโอ้เร็วหน่อยก็โดนไปอีกหนึ่งครับโอ้โห แบบนิ่มๆเฉยๆเลยครับผม เอาแล้วครับตอนนี้เรา โดนนำไปหนึ่งลูกแล้วครับเพื่อนๆเราจะทำประตูได้หรือเปล่าครับผม จะเสมอหรือว่าชนะได้หรือเปล่าครับผมนี่ฝั่งตรงข้ามมาเหนือนะครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ได้เปิดอีกแล้วครับเพื่อนๆ จังหวะนี้โอ้โหรู้สึกว่าพลิ้วเหลือเกินนะครับผม ปกติจะเป็นสไตล์ goal poacher นะครับผม คนที่เล่นปีกได้ก็ถือว่าแน่นอนนะโอ้จังหวะนี้หลุดไปแล้วครับเพื่อนๆและลูกนี้ครับโกออกมาแล้วอย่างนี้ก็ซัดอุ้ยไม่เข้าครับโอ้โหเกือบเข้านะ นึกว่าเข้าไปแล้วครับผมโอ้โห เมื่อกี้เลวานยืนงงอยู่เลยนะครับผมใครเห็นก็ว่าเข้าแล้วลูกเมื่อกี้ <laughs> โอ้เอาละครับหลุดไปอีกแล้วครับผมเลโอเนลเมสซี่ลูกนี้ครับผมเรียบร้อยแบบนี้มันก็ต้องโดนนี่ไงโอ้โหโกออกมาแบบนี้ครับผม ไม่พลาดแน่นอนครับเลวานจ้องไว้แล้วครับผมตั้งแต่ลูกเมื่อกี้พลาดลูกนี้ก็แก้ตัวได้แล้วครับตอนนี้ก็สองประตูต่อสองแล้วนะครับผมอ่านะฮะครึ่งแรกผ่านไปครับผมอย่างเดือดนะครับสองต่อสองนะครับผม เรียกได้ว่าถ้ามีโอกาสได้ยิงนะครับโอกาสที่จะจบสกอร์แล้วก็ขึ้นนำได้นะครับก็มีโอกาสสูงนะครับ Robert Lewandowski นะครับผมด้วยค่าพลังการจบสกอร์อยู่ที่เก้าสิบสองนะครับแต่ว่าก็ยิงคมมากนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเป็นจังหวะที่เหมือนจะยิงง่ายนะครับผม แต่ก็มีเมื่อกี้นะครับลูกที่ว่าเฉี่ยวเสาไปนะครับผมใครเห็นก็นึกว่าเข้านะครับผมก็ไม่เสมอไปนะครับเอาละครับในช่วงครึ่งหลังเราก็จะดันปีกสูงขึ้นไปอีกนะฮะเพื่อนๆและผมก็จะลองเอา Target Man นะครับลงมาช่วยหน่อยครับ Target Man ที่เพิ่งสุ่มได้ไปเมื่อกี้ครับที่เป็นการ์ดเขียวนะฮะ มาดูกันว่าจะโหดหรือเปล่าครับส่วนสูงอยู่ที่สองร้อยสองนะฮะ กับ <laughs> การ์ดตัวนี้โคตรสูงครับผมแล้วลูกนี้ครับผมอือหือเกือบได้ครับผม เลวานดอฟสกี้อืมแย่งได้ไหม ยังไม่ได้ครับ <laughs> จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย <laughs> พยายามบิ้วครับบิ้วคนดูฮะ กลัวเพื่อนๆจะง่วงก่อนนะครับผม เอาละครับเราก็ยังสกัดได้อยู่ครับเพื่อนๆ สกอร์ยังอยู่สองต่อสองครับและลูกนี้หลุดไปแล้วครับผมโอ้โห วิ่งช้าไปหน่อยครับผมพี่โย่งของเราสองร้อยสองนะครับผม โกออกมาทันครับผม แหมเสียดายจริงๆนะครับผมเกือบได้ยิงเหมือนกันนะเมื่อกี้ เอาลูกนี้ก็หลุดไปแล้วครับผมโอ้โห อะไรจะลุ้นหลายรอบขนาดนี้ <laughs> ฝั่งตรงข้ามแทงเข้ามาแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผมโอ้โหบล็อกไปได้ครับผมเอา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  โอเคครับฟาวช่วยชีวิตไว้ก่อนนะครับ โดนใบเหลืองครับผม ถ้าไม่งั้นอาจจะเป็นประตูก็ได้นะครับเมื่อกี้ หวาดเสียวกันอยู่หน้าประตูนะครับผม กรรมการช่วยทีนะครับผม ช่วยเอาไว้ได้นะฮะ <laughs> อีเดนฮาซาครับผมหลุดไปแล้วครับผมโอ้โหหลุดออกนอกสนามครับ ตอนนี้หลุดไปที่เมสซี่ครับผมลากมาแล้วแล้วก็ยิงครับอือหือโอ้โหโอ้เกือบเข้านะครับผม ดีที่สกัดไว้ได้ก่อนนะครับผมตอนนี้เลาะมาทางข้างครับผมแล้วก็ลามินยาเมาครับจ่ายไปที่ลีโนลีโอเนลลีโอเนลลูกนี้เรียบร้อยไหมโรเบิร์ตโรเบิร์ต ติดเซฟครับผมเสียดายครับ เปิดมอง gaming ลูกนี้มาดูกันครับว่าจะโขกได้หรือเปล่า บึ้มชาวร็อกชาวร็อก ยิง อือหือไม่ได้มงเลยครับผม เอาแล้วจังหวะนี้ขอบคุณครับผมแล้วก็ซัดไปอือ เกือบเสียประตูเหมือนกันนะ โยนมาให้เลยครับผม แต่ติดเซฟซะก่อนแต่จังหวะนี้ครับลามินยาเมาเปิดมง gaming แล้วลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า เอ้าเอ้าโอ้โห เกือบเข้าเกือบเข้าเกือบเข้า โอ้โห ดวงยังดีอยู่นะครับฝั่งโน้น <laughs> ก็น่าจะเสมอกันไปครับแมตช์นี้สองต่อสองนะ โอ้โหนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับร่างนี้ ถ้าได้ยิงก็เป็นเข้านะครับผมบางจังหวะที่ติดเซฟก็ไม่ว่ากันนะครับผม ฝั่งเขาก็มีประตูเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า ประตูว่างเปล่านะก่อนจากกันไปนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากได้ดูรีวิวเวลตันกับ Robert Lewandowski ครับร่าง show time ฟรีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับและก็เป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับผมและเช่นเคยนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งการแชร์หนึ่งการติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็ดู highlight กันต่อครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับดู highlight ให้จบแล้วกันนะครับผมจะตัดเป็น highlight นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอื่นต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation.